สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมา รีวิวของที่ไปซื้อที่เซเว่นนะครับ ไปซื้อเซเว่นมา ช่วงนี้เซเว่นมีของลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก เพราะว่าร้านเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็จะมีสินค้าเยอะเลย ที่แบบใกล้หมดอายุครับ ก็จะนำมาลดราคาเยอะมากนะครับ เนี่ยซื้อมา มีเซเว่นสาขาที่แบบไปประจำประจำก็จะมีอยู่สาขาหนึ่งครับ มาดูนะครับว่าวันนี้ซื้ออะไรมาบ้าง เยอะเลยนะครับ เต็มกระเป๋าใบหนึ่งเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยพวกอาหารกล่องนะครับ นะครับ ก็จะมีพวกของผลิตภัณฑ์ของ Easy Go นะครับ อันนี้เป็นข้าวพะแนงหมูไข่เจียวหมูสับ จากปกติ สี่สิบห้า บาทนะครับ ลดเหลือ ยี่สิบสอง บาทนะครับ นี่หนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีถั่ว ถั่วลายเสื้อส้ม ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน ถั่วลายเสือส้มนะครับ จาก ยี่สิบ เหลือ สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็ลดครึ่งราคานะครับ ขนมปัง ขนมปังอันนี้เป็นของยี่ห้อของ Easy Bake นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของผลิตภัณฑ์เดียวกันกับของ Easy Go ด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นซอฟต์เบรด ไส้ครีมกลิ่นนมเอากลิ่นนมฮอกไกโดนะครับ จาก ยี่สิบ เหลือ สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็ ลดครึ่งราคา ก็จะมีพายไส้ข้าวโพด นะครับ เป็นพายแพ็คคู่นะครับ ครึ่งราคาเหมือนกัน สามสิบ บาทเหลือ สิบห้า บาทนะครับ ขนมปัง ขนมปังหน้าเนยนะครับ สิบแปด เหลือ เก้า อันนี้ขนมปัง หมวดขนมปังซื้อไว้เยอะหน่อยเพราะว่า บางทีตอนเช้าไปทำงานแต่เช้าก็แบบหยิบใส่กระเป๋าไปกิน อันนี้เป็นหมวดของแบบว่าเป็น ทำกับข้าว ทำกับข้าวของ Easy Kitchen นะครับ ชุดชาบูหมูน้ำจิ้มพอนสุพร้อมปรุงนะครับ อันนี้ก็เห็นนำมาลดราคาบ่อยเหมือนกันนะครับ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดเหลือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์นะครับ ครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีอีกนะครับ พวกของ เอ่อ ขนมอันนี้เป็นขนมนะครับ มินิพับไส้กรอกนะครับ ซอสซาวครีม เหมือนกัน อันนี้ก็มีซาลาเปานะครับ อันนี้ซาลาเปาของ ของเซเว่นอันนี้ทำเองนะครับ ซาลาเปาบิ๊กเปานะครับ ไส้ อ่า อันนี้เขาเขียนว่าเป็น จัมโบ้บิ๊กเปาไส้ ไส้ไก่ซอสแดงนะครับ ยี่สิบห้า บาทเหลือ สิบสอง นะครับ อันนี้ซื้อมา สอง อันเลย นะครับ พกกระเป๋าดี แล้วก็จะมีขนมเพิ่มนะครับ ช็อกโกแลตเค้กลาวา นะครับ ของ Easy Sweets น่าจะเป็น กลุ่มเดียวกับ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้อาจจะเป็นของเจ้าเดียวของ Easy Go ยี่สิบห้า บาทเหลือ สิบสอง บาทครับ อันนี้ก็พกใส่กระเป๋าไป กินได้สะดวกสะดวกนะครับ อาหารยังมีอีกอาหารข้าวกล่องนะครับ อันนี้ชอบซื้อมาเพราะว่าเวลาไปทำงานหรือว่า ชอบทานง่ายครับ ไม่ค่อยชอบล้างถ้วยจานนะครับ ข้าวหมูกระเทียมนะครับ สามสิบห้าเหลือ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ก็จะมีนี่อีก แล้วก็มีของ Easy Go เช่นเดียวกันนะครับ เป็นข้าวยำไก่แซ่บนะครับ อิ่มคุ้ม สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์จากราคาเต็ม สามสิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกแบบ ข้าวกล่องเข้าเวฟแล้วก็ทานได้เลยครับ มีอะไรอีกเนี่ย เอ่อ ปอร์โตริโกแฮม ปอร์โตริโกแฮมชีสนะครับ ก็เข้าเวฟแล้วก็ทานได้ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีนี่อีกอ๋อ คานิโอนะครับ เป็นก้ามปูหิมะเทียมนะครับ คานิโอยี่ห้อคานิโอนะครับ สามสิบเก้า ลดเหลือ สิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับ แล้วก็ขนมจีบหมูก็มีนะครับ อันนี้ขนมจีบหมู สามสิบเก้า เหลือ สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์นะครับ ก็ โดยรวมก็ราคาครึ่งราคากันหมดเลย ต่อด้วยขนมหวานนะครับ ขนมหวานที่เป็นถ้วยๆนะครับ ก็นี่สาคูถั่วดำไส้มะพร้าวอ่อนของ Easy Sweet เช่นเดียวกันนะครับ สิบห้า บาทเหลือ เจ็ดบาทห้าสิบตังค์นะครับ อันนี้คือวันนี้ครับ ทั้งหมดรวมแล้วกันรวมกันนี้นะครับ ไม่ถึง ไม่ถึง สามร้อย ครับ ประมาณ สองร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คุ้มนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็ซื้อไว้ แต่ว่าขนมบางอย่าง หรือว่าอาหารบางอย่าง ถ้าเกิดทานไม่ทันก็ต้องเข้าช่องฟรีซไว้นะครับ เข้าช่องฟรีซไว้แล้วก็มาใช้เวฟอุ่นทานเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูเวลาดีๆนะครับ เพราะของส่วนใหญ่นี่ก็คือใกล้หมดอายุแล้ว นะครับ แต่ก็ถือว่ายังทานได้อยู่นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้